สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวไฟเบอร์นะคะ ที่ได้มาเมื่อวานนี้นะคะ เขาจะมีรสชาติยังไงนะคะ วันนี้นะคะก็กินอาหารมาทั้งวันเลย ถึงเวลาที่จะต้องมาดูแลตัวเองแล้วนะคะ ก็จะมารับประทานไฟเบอร์ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาจะมีรสชาติยังไงนะคะ นี่นะคะ แกะออกมาก็มี สิบห้า ซองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะว่าเขามีรสชาติยังไงนะคะ ก็ในหนึ่งซองนะคะ ผสมน้ำนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็กินก่อนนอนนะคะ ทุกวัน อันนี้มีสี่กระปุกก็จะหนึ่ง หนึ่งกระปุก สิบห้า วัน สองกระปุกก็ สามสิบ วันนะคะ อันนี้ก็กินได้สองเดือนนะคะ ก็อยากจะมีหุ่นที่เฟิร์มเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างนะคะ เราก็ต้องมาดูแลนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เราก็ต้องมารักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กลิ่นเขาออกเหมือนผลไม้เลยนะคะ สีเป็นสีออกสีเขียวๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติยังไง แป๊บหนึ่งนะ ก็ปิดฝาจุกนะคะ แล้วก็เขย่า ใครที่มีขวดเชคนะคะ ก็ใส่ขวดเชคได้เลยนะคะ อันนี้ก็แบบง่ายๆนะคะ ขวดที่มีอยู่ในบ้าน โอ้ละลายเกลี้ยงเลยค่ะ ละลายเร็วมากเลยนะคะ จะไปกินแล้วนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินผัก เดี๋ยวจะดูนะคะว่าจะกินอันนี้ได้ไหมนะคะ กลิ่นเหมือนผลไม้แล้วก็กลิ่นสับปะรดเนี่ยค่ะ กลิ่นสับปะรดออกมาแบบจมูกเลยนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ อืม อร่อย หอมเหมือนมันออกเปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวๆเหมือนกินน้ำพันธุ์ มีกลิ่นหอมๆ น้ำสับปะรด แล้วก็มีรสเหมือนรสผัก มันไม่ขม ไม่ขมไม่อะไรเลยค่ะ มันหอมมากเลย กินง่ายค่ะ รสชาติอร่อยมากเลย รับรองได้เลยนะคะว่าใครที่ไม่กินผักก็ทานได้แน่นอนค่ะ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ว่าเมื่อเราชงกับน้ำดื่มแล้วเนี่ย เราก็น่าจะทานให้หมดเพราะว่า วิตามินหรืออะไรต่างๆที่มันละลายในน้ำอะค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้นานเนี่ย มันก็จะ ละลายหายไปพวกวิตามิน แต่ถ้าเราชงแล้วเราทานหมดเลยเนี่ย มันจะลงเข้าไปสู่ในร่างกาย เดี๋ยวถ้าทานแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ว่า ตื่นเช้ามาระบบขับถ่ายของเราเป็นยังไงนะคะ สดชื่นด้วยค่ะเนี่ย อืม อร่อย รับรองทุกคนชอบเลยนะคะ อร่อยมาก ก็โอเคนะคะ วันนี้ก็มาดื่มตัวไฟเบอร์ มาชิมรสชาติให้กับทุกคนได้ได้รู้นะคะว่า ว่ามันมีรสชาติหอมผลไม้ กลิ่นสับปะรดนี่จะนำเลยนะคะ ทานง่าย ผลไม้เขามีหลายตัวเลยนะคะเนี่ย ในหนึ่งซองผลไม้เยอะมากๆ มีต้องเป็นสิบสิบชนิดเลยนะคะ แล้วก็ สารสกัดเขาอ่ะก็มาจากสองประเทศนี้เลยนะคะ เมื่อคืนนี้ให้ดูไปแล้วเนาะ